สำหรับห้องน้ำที่อยู่ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ส่งผล ร้ายเท่าชั้นหนึ่ง แต่ก็ยังส่งผลร้ายเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าห้องน้ำนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับอ่าเหนือประตู ทางเข้าออกของบ้าน เหนือประตูทางเข้าออกของบ้าน โดยเฉพาะประตูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบ้านนะครับสำหรับผมผมเรียกว่าประตูประธาน ถ้าเรามีประตูลงรถอยู่บริเวณนี้อยู่บริเวณนี้ประตูลงจอดรถเป็นประตูบานเล็กๆแปดสิบเซนด้านซ้ายมือของเราอ่าเป็นประตูเข้าห้องรับแขกเป็นกระจกบานสไลด์ สองเมตร ถ้าห้องน้ำของเราอยู่บริเวณนี้เหนือประตูที่ใหญ่ที่สุดของบ้าน ซึ่งผมเรียกว่าประตูประธานหรือว่าประตูหลักส่งผลเสียมากที่สุดเลยเรียกว่าร้ายกาจที่สุดเลย ในทางกลับกันถ้าอยู่เหนือประตูที่เป็นประตูลงจอดรถประตูบานเล็กเนี่ยส่งผลเสียน้อยตามลำดับ ส่งผลเสียน้อยตามลำดับ ลองกลับไปสำรวจดูก่อนนะว่าเอ๊ะมาบ้านของเราเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนนะครับในทางฮวงจุ้ยเขาก็ไม่ได้โหดร้ายถึงขั้นที่ว่าโอ้โหอยู่เหนือประตูทุกบานแล้วจะส่งผลเสียหมด ให้เราดูเฉพาะประตูที่เป็นประตูใหญ่สุดที่เป็นประตูประธานของเรานะครับถ้าอยู่เหนือประตูประธานเนี่ยอันนี้ก็ส่งผลเสียเยอะหน่อย แต่ถ้าอยู่บนประตูที่เป็นประตูลงจอดรถเล็กๆ อันนี้ก็ส่งผลเสียรองลงมาหรือว่าน้อยลงตามลำดับนั่นเองนะครับ อันนี้เรื่องของตำแหน่งละ